เราดู ช้างพลายงายาวๆ ช้างตัวเมีย คิดว่าทุกคนคงจะจำเจคงจะเบื่อกันบ้างแล้วนะครับวันนี้พามาดูความน่ารักของเด็กน้อยกันบ้างครับ พลายกันก้าวนะครับ กับคุณแม่พังเหมือนฝัน นะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งโน้น ดูครับความซุกซนของเด็กครับ พังออกัสครับ ก็ฝึกลากโซ่แล้วครับก็อายุครบขวบแล้วครับ แป๊บเดียวเวลาผ่านไปครับ ขวบหนึ่งแล้วครับ สองเด็กน้อย สองเชือกนี้ดูครับ ความอุดมสมบูรณ์ครับ ดูครับดูครับมาดูกันครับ นี่ อย่าปะเลย ก็ต้องมีลวดหนามขั้นกลางครับประตูครับ พังกันหมดครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าอย่าจับอย่าโดนนะครับ ลูกช้างก็ฤทธิ์เยอะเหมือนกันครับ ซนมากๆครับน้องพังออกัสไป ดี เข้าใจยากกว่าช้าง ที่คุยกันรู้เรื่องครับนี่ ดู คุณแม่พังปุกลุกครับ ซุกซนจริงๆ ดูครับดูความซุกซนของเด็กน้อยครับ ก็ ช้างทีมงานช้างให้เต็มตัวครับเด็กสองเชือกนี้ นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นของตัวเองครับดูครับดู โอ้ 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 สนดีนักสนดีนักหัวทิ่มเลยตอนนั้นหันมาทันทีแน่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 เปล่า ดู เขาดูเขา ดูเขาครับ สาวน้อยจอมแก่นอีกเชือกครับ โอ้โหโอ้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 หันมาแล้วหันมาแล้ว หืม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  หืมหืม หืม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  หืมหืมหืม ดูน้องไงดูน้องเห็นไหมห่างกันคนละเดือนครับห่างกันคนละเดือน นะครับ นี่ตัวนี้ เป็นตัวผู้เป็นช้างพลายนะครับดูนิสัยแต่นิสัยนี่คือนิสัยเรียบร้อยนะครับ แต่เชือกนู้นเป็นสาวน้อยแต่จอมแก่นครับแก่นมากๆครับดูครับปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้วครับ แข้งขากำยำครับบึกบึนครับดูครับโอ้โห ดูครับ ตอนนี้พี่ชบาแก้วก็ อยู่ ข้างล่างครับ เถียงกันอยู่ครับกับแม่ พังโฟกัสครับ มีงาออกมาแล้วนะครับงาออกมาแล้วแต่ว่าหักหมดแล้วครับเพราะว่าได้ไปกระแทกกับรั้วเหล็กครับ หักทั้งสองข้างเลยครับ เล่นกันครับ ดูครับดู เด็กๆเขาเล่นกันครับ ก็ที่นี่เลี้ยงแบบวิถีชีวิต ของ แบบดั้งเดิมของ คนเฒ่าคนแก่ที่สอนมาครับช้างก็ ต้องฝึกลากโซ่ครับพอครบกำหนดครบขวบที่จะแยกที่จะ แยกออกจากแม่ครับถึงเวลาก็ต้องแยกครับ เพราะงั้นเพื่อให้ง่ายต่อการ ดูแลนะครับก็ต้องฝึก ปล่อยผูก ลากโซ่ที่เท้าแล้วก็ให้สั้นครับเพื่อความเคยชินครับ แต่ถ้าอยู่ๆปุ๊บอายุช้าง เยอะขึ้นเยอะขึ้น2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบครับ ช้างไม่เคยรู้จักโซ่ไม่ได้ลากโซ่ไม่ได้รู้จักล่ามขาเลยเนี่ยอยู่ๆไปแยกครับฤทธิ์นะครับกำลังมหาศาลครับแล้วก็ยากที่จะ เอาช้างอยู่ครับเอาลูกช้างเอาช้างเหล่านี้อยู่ครับ เพราะว่า แล้วก็กว่าจะเอาอยู่ก็ความเจ็บปวด ของช้างก็มีมากขึ้นครับ เพราะว่าพละกำลังของช้างเยอะครับเพราะงั้น การลากโซ่การเลื้อยโซ่ก็คือ เบสิกเบื้องต้นของการเลี้ยงครับของการเลี้ยงนะครับเพราะเป็นช้างบ้านนะครับช้างบ้าน นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้ อยู่ไปอยู่ไป ก็เลี้ยงยากลำบากครับเลี้ยงยากลำบากเลี้ยงยากลำบากมากๆครับ นะครับ ก็ พอได้พอวัยอันเหมาะอันควรแล้ว ก็ต้องลากโซ่ต้องเลื้อยโซ่ โดยที่ว่าไม่ได้ผูกไม่ได้ล่ำครับ แล้วก็ผูกโซ่ที่เท้า ไม่ให้คับเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปเพื่อไม่ให้เป็นการหลุดแล้วก็ไม่ให้ บวมครับเพราะว่าถ้าเป็นการหลุดปุ๊บเนี่ยช้าง ครั้งต่อไปได้หลุด ครั้งนี้ได้หลุดครั้งต่อไปก็จะทำให้หลุดอีกครับแล้วก็จะเกิดเป็นนิสัยครับทีนี้ก็จะเกิดอาการของช้างเล่นโซ่ครับ นะครับทำไงก็ได้ยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้หลุดครับ นะครับ ดูครับความงาม ความสวยความกำยำของเด็กน้อยจอมแก่นคนนี้ครับพังออก